มันก็เป็นเทคนิคและวิธีการที่ผมมาแนะนำว่าเวลาเราจะตัดทดชวนชมในช่วงหน้าฝนนะครับ เราควรต้องทำยังไงนะครับ ยิ่งช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนนะครับ การทำแผลการดูแลแผลเนี่ยอันนี้สำคัญที่สุดแล้วครับแผลมันแห้งทำให้แผลมันสะอาดนะครับ ป้องกันไม่ให้มันติดเชื้อนั่นเองยิ่งต้นไม้เนี่ยมาตัดทดในช่วงหน้าฝนเนี่ยผมถึงบอกว่าผมชอบตัดทดชวนชมในช่วงหน้าฝนนะครับ เพราะว่าตัดทดชวนชมหน้าฝนอ่ะเวลาไม้มันฟื้นอ่ะใบใหม่มันแตกมา แล้วมันโดนฝนเนี่ยโอ้โหแป๊บเดียวแค่นั้นอ่ะไม้มันฟื้นเร็วมากนะครับ ช่วงหน้าฝนเนี่ยครับอันตรายถูกไหมมันก็มีประโยชน์ของมันนั่นเองนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันแล้วนะครับ กับคลิปดีๆ เทคนิคดีๆ และสาระดีๆนะครับ ที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆนะครับ มีเพื่อนๆหลายๆท่านเลยนะครับ เข้ามาสอบถามผมนะครับ ตัดทดชวนชมช่วงหน้าฝนได้ไหม ซึ่งผมมองว่าอันเนี้ยมันเป็นคำถามที่ดีเลยนะครับ เพราะผมมองว่าจริงๆแล้วเราอยากจะทำอะไรก็ทำได้นะครับ กับต้นไม้เพียงแต่ว่าการตัดทดเนี่ยมันก็เหมือนคนเราเวลาผ่าตัดถูกไหมครับ มันก็ต้องมีวิธีในการรักษาต้นไม้นะครับ หลังจากที่ทำการผ่าตัดครับ ผมก็เลยว่าคลิปเนี้ยจะมาทำให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่า เราตัดทดชวนชมในช่วงหน้าฝนเนี่ยทำได้ไหม แล้วเราควรจะต้องทำยังไงบ้างนะครับ แล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูตัวอย่างนะครับ หลังจากที่ผมทำการตัดทดนะครับ ว่าหลังจากที่ตัดทดแล้วมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งคลิปวันนี้แล้วผมก็จะมีวิธีมาแนะนำด้วยนะครับ หลังจากที่เราตัดทดแล้วเนี่ยเราต้องทำอะไรทาอะไรด้วยนะครับ เพื่อป้องกันเชื้อโรคต่างๆ ที่มันจะเข้า มาสู่ต้นไม้ในช่วงหน้าฝนนั่นเองนะครับแล้วเนี่ยดูเลยครับเห็นไหมอันนี้มันก็เป็นร่องรอยเพิ่งทำการตัดทดไปนะครับเนี่ยเห็นไหม ก็ดูดิแล้วกิ่งใหม่มันก็แตกมานะครับ เห็นไหม เนี่ยแล้วกิ่งใหม่นี่มันแตกมาเยอะนะครับเนี่ยกิ่งนี้เพื่อนๆดูเห็นไหมนะ เนี่ยแตกมา3กิ่งเนี่ย ซึ่งผมก็ไว้แค่3กิ่งนะครับ ด้านซ้ายด้านขวานะครับ แล้วก็ด้านบน ทดต้นไม้เวลาที่มันสมบูรณ์เนี่ยโอ้โหกิ่งแตกมาดีครับเพื่อนๆไม่ต้องห่วงครับ แล้วเนี่ยช่วงเป็นหน้าฝนนะครับ ถ้าถามผมส่วนตัวผมชอบตัดทดในช่วงหน้าฝนนะครับ เพราะว่าฝนมันพัดพาธาตุไนโตรเจนมาสู่ต้นไม้นะเวลาไม้มันฟื้นเนี่ยโอ้โหกิ่งมันแตกมาเพียบเลยนะครับ เพียงแต่ว่าหน้าฝนเนี่ยถ้าถามผมมันก็เป็นฤดูกาลที่อันตรายที่สุดนะครับเพราะนอกจากมันพัดพาประโยชน์ที่เป็นธาตุไนโตรเจนมาสู่ใบไม้สู่ต้นไม้ของเรานะครับ มันก็ยังพัดพาโรคต่างๆ มาสู่ต้นไม้ของเราด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปเนี้ยผมถึงอยากจะมีวิธีมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ หลังจากที่เราทำการตัดทดเสร็จนะครับ ซึ่งเดี๋ยวคลิปวันนี้เดี๋ยวผมจะมาตัดทดให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ พร้อมแนะนำวิธีและเคล็ดลับบางอย่างให้เพื่อนๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูตัวอย่างที่ผมตัดทดแป๊บหนึ่งครับ เห็นไหมครับเนี่ยโอ้โหใบนี่กลมบล็อกครับ การตัดทดนี่มันดีนะครับทำให้ชวนชมสร้างพุ่มให้ชวนชมนั่นเองนะให้มันเป็นพุ่มนะครับแล้วก็คุมฟอร์มให้ต้นไม้ด้วยนะครับไม้พวกนี้ถ้าเราไม่คุมฟอร์มเนี่ยโอ้โหกิ่งชวนชมมันยืดยาวแน่นอนนะครับยิ่งถ้าบางบ้านบางสถานที่เนี่ยถ้าแบบแสงแดดมันไม่พอเนี่ยรับรองกิ่งมันจะยืดยาวนะครับยืดไปหาแสงนะครับเราถึงต้องทำการตัดทดสร้างพุ่มนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมาดูต้นไม้ที่ผมบอกว่า กิ่งที่มันยืดยาวนะครับ จริงๆที่บ้านผมส่วนใหญ่ไม้ผมก็ทำตัดทดไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นตัวอย่างที่แบบว่ากิ่งที่มันยืดๆยาวๆมันไม่ค่อยมีนะครับ เนี่ยถ้ามีก็เป็นประมาณแบบนี้ครับเนี่ยแต่สุดท้ายอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมทำการตัดทดหมดนะครับเพื่อสร้างพุ่มให้เขาครับ เนี่ยอย่างเนี้ยพวกกิ่งยาวๆเงี้ยเราอาจจะต้องตัดให้มันสั้นลงนะครับเพื่อให้กิ่งมันกระชับกระชับนะครับแล้วพอใบใหม่มันแตกมาเนี่ยโอ้โหรับรองเป็นพุ่มกลมบล็อกแล้วเป็นพุ่มแน่นๆเลยนะครับ แต่สุดท้ายก็นั่นแหละครับการตัดทดเนี่ยครับก็อยู่ที่สไตล์ของเรานะครับว่าเราชอบพุ่มแบบไหนนะครับบางคนเขาก็ชอบพุ่มโล่งๆนะครับ บางคนก็ชอบแบบพุ่มแน่นๆนะครับอันนี้แล้วแต่เราเลยนะครับแล้วเนี่ยก็เป็นตัวอย่างที่แบบที่บอกว่าถ้าอยากได้พุ่มแน่นๆนะครับก็ตัดกิ่งสั้นๆนะเพื่อนๆดูนิ้วผมเนี่ยเปรียบเทียบกับนิ้วผมนะเห็นไหม อย่างต้นเนี่ยผมเตรียมไม้ไว้ทำประกวดเนี่ย ผมก็อยากให้พุ่มเขาแน่นๆนะครับเนี่ยแล้วยิ่งอันนี้มันเป็นชวนชมเขาแก่เนี่ยครับถ้าพุ่มมันไม่แน่นอ่ะมันจะดูไม่ค่อยสวยนะครับแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูตัวอย่างไอ้ชวนชมเขาแก่ต้นหนึ่งครับที่ผมตัดทดไปแล้ว เวลาตัดพุ่มแน่นๆมันจะเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆนี่แหละครับถ้าเราอยากได้พุ่มแน่นๆมันก็จะเป็นประมาณแบบนี้ครับนี่มันโดนฝนไปหลายรอบแล้วครับเนี่ยใบมันร่วง ซึ่งก่อนนั้นเนี่ยพุ่มแน่นกว่านี้อีกนะครับเนี่ย ไอ้ต้นนี้ผมตั้งใจไว้ทำไปประกวดนะครับเนี่ย พอดีช่วงประมาณเดือนกรกฎาคมเดี๋ยวจะมีงานประกวดนะครับที่บางปะอิน เนี่ยครับผมถึงบอกว่ามันอยู่ที่จุดประสงค์นะครับที่เราทำไม้นะครับอย่างต้นเนี่ยผมทำไปประกวดผมก็อยากให้พุ่มมันแน่นๆนะครับ อันนี้ผมเอามาให้ดูตัวอย่างนะครับถ้าเราอยากได้แบบต้นไม้ที่แบบพุ่มมันแน่นๆเราต้องตัดยังไงนะครับ ตัดทดช่วงที่ไม้มันสมบูรณ์ครับตัดทดช่วงหน้าฝนเนี่ย กิ่งก็แตกซ้ายแตกขวาครับเนี่ยเห็นไหม เพื่อนๆดูนะครับ กิ่งนี้แตกกระจุยครับจริงๆนะครับตัดทดช่วงหน้าฝนเนี่ยดีครับกิ่งแตกดีเพียงแต่ว่าเราต้องทำแผลให้เขาสะอาดนะครับเพื่อนๆนี่ขนาดชวนชมเขาแก่อะไรผมก็เพิ่งตัดทดไปฮะ เพื่อนๆสังเกตไหมเนี่ยกิ่งกำลังแตกครับเนี่ยเห็นไหม กิ่งใหม่เนี่ยเริ่มแตกเต็มเลยครับ แล้วคิดดูใบมันมาเต็มนี่ครับเป็นพุ่มสวยงามแน่นอนครับ ต้นไม้บางทีครั้นจะรอให้ธรรมชาติสร้างสรรค์ให้ต้นไม้มันสวยเนี่ย ผมว่าบางทีมันก็ใช้เวลาเหมือนกันนะครับผมว่าการตัดทดนี่แหละครับเป็นการทำพุ่มได้ดีได้ไวที่สุดนะครับแล้วไม้มันก็จะสวยเร็วนะครับเพื่อนๆ แล้วนี่แหละครับไอ้ต้นนี้แหละครับแล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำการตัดทดต้นนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับ ซึ่งต้นนี้มันก็คือราชินีกิ่งตอนนะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นผมก็เคยทำคลิปเลยนะครับการปลูกราชินีกิ่งตอนนะครับ แล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำการตัดทดไอ้ต้นนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับ เรามาตัดทดกันเลยโอ้แล้วเพื่อนๆดูเดี๋ยวครับเนี่ยโอ้โหดอกกำลังออกเลยเห็นไหมครับเนี่ย <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับคลิปนี้ผมว่าผมตัดทดดีกว่าครับเพราะว่าช่วงนี้ฝนมันตกทุกวันครับ ยังไงเดี๋ยวดอกก็โดนฝนก็ดอกก็ร่วงอยู่ดีครับ ผมว่ารอบนี้ผมตัดทดไว้ก่อนเลยดีกว่า เดี๋ยวผมเล็งไม้แป๊บนึงครับว่าจะตัดประมาณไหน อย่างที่ตัวอย่างที่ผมยกตัวอย่างให้ฟังนะครับเพื่อนๆถ้าเราอยากได้พุ่มแน่นๆเราก็อาจจะต้องตัดสั้นๆนิดนึงนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาตัดกันเลย เนี่ยผมว่าเนี่ยผมกะว่ารอบหน้าเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยผมใช้กิ่งเมนเนี่ยกิ่งเมนของผมจะสูงประมาณแค่ตรงเนี้ยครับที่เหลือเนี่ยผมก็วาดฟืบมาเนี่ยครับเนี่ยมันจะเป็นประมาณเนี้ยผมว่าพุ่มมันจะแน่นๆขึ้นนะครับเพื่อนๆโอเคครับเดี๋ยวตัดเลย อันดับแรกผมพาเพื่อนๆมาดูนิดนึงนะครับ เนี่ยครับให้สังเกตที่ตาของกิ่งไม้ด้วยนะครับไอ้ตาเนี่ยเพื่อที่เราตัดแล้วว่าเพื่อให้กิ่งใหม่ที่มันแตกมามันจะแตกตรงตาเนี่ยครับมันจะแตกนะครับตัดเหนือตานะครับสัก2 มิลนะครับ2 มิล3 มิล ส่วนใหญ่วิธีการตัดนี่แล้วแต่นะครับบางคนเขา ก็ตัดกิ่งด้านรอบนอกก่อนนะครับแต่ของผมว่าตัดกิ่งเมนก่อนนะครับเพราะผมจะรู้ว่าแบบกิ่งเมนเนี่ยมันจะสูงเท่าไหร่แล้วเนี่ยแล้วเราก็มาลดหลั่นกันไปนะครับอย่างเช่นตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยสมมติเมนเนี่ยที่เหลือก็เป็นยังไงโค้งเนี่ยปึ้งอันนี้ผมว่าสุดท้ายมาแล้วแต่ความถนัดของเพื่อนๆนะครับ ตัดเผื่อไว้ก่อนนะครับเราตัดยาวไว้ก่อนนะครับไม่ใช่ว่าตัดสั้นเลยนะครับ เนี่ยครับเห็นไหมอันนี้ผมก็วาดมาละปึ๊บนี่กิ่งเมนเนี่ยกิ่งต่อไปก็เป็นประมาณตรงนี้นะครับเนี่ยฝาเริ่มร้องละ เห็นไหม อันนี้ก็ได้ละ บางกิ่งนี่ความยาวมันก็ได้แล้วนะครับไม่ต้องตัด ที่คนส่วนใหญ่เขานิยมใช้ราชินีพันดอกมาทำกิ่งตอนเพราะอะไรรู้ไหมครับอันดับแรกกิ่งตามเขาจะเยอะนะครับแล้วกิ่งของเขาเนี่ยก็จะแตกเยอะนะครับ พอกิ่งมันแตกเยอะเนี่ยมันจะทำให้ต้นไม้มันเป็นพุ่มสวยงามนะครับผมก็ถึงนิยมเลือกใช้แบบราชินีกิ่งตอนนะครับค่อยๆตัดค่อยๆเล็งครับไม่ต้องรีบ เริ่มเห็นเป็นโครงสร้างแล้วครับเนี่ยปึ๊บเดี๋ยวผมไปตัดฝั่งนู้นกัน ไอ้ต้นนี้มันจะมีหน้าไม้สองด้านนะครับด้านฝั่งเมื่อกี้กับฝั่งนี้เพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ย พวกสไตล์บอนไซเนี่ยก็ถึงแบบเวลาทำภาพเวลาโชว์ต้นไม้เนี่ยมันถึงมีผ้าด้านหลังนี่ครับพวกดอกอะไรพวกนี้ไม่ต้องสนใจครับตัดทิ้ง รอให้มันแตกใหม่ เดี๋ยวเล็งแป๊บหนึ่งครับเนี่ย ผมว่าก็เริ่มได้ละ เพื่อนๆได้ยินเสียงอะไรไหมครับเนี่ยฟ้าร้องหึ่มๆแล้วครับเนี่ย ผมว่ามันก็เริ่มดูดีแล้วนะ แล้ววันนี้ที่ผมบอกว่าเคล็ดลับที่คืออะไรรู้ไหมครับเพื่อนรอบเนี้ยซึ่งมันเป็นหน้าฝนเนี่ยครับผมก็อยากจะใช้นี่เลยครับกาวร้อนเนี่ยก่อนหน้านี้เวลาทำแผลตัดแต่งทำแผลเนี่ยผมจะแนะนำว่าให้ใช้ พวกแอนทราโคยาฆ่าเชื้อนะครับหรือว่าเป็นพวกปูนแดงนะครับเพียงแต่ว่ารอบเนี้ยผมตัดต้นไม้ในช่วงหน้าฝนเนี่ยครับ และไอเนี้ยมันไม่ได้เน่าครับมันเป็นแค่การตัดแต่งแผลเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะใช้กาวร้อนเลยผมก็จะใช้กาวร้อนทาที่แผลเลยนะครับคุณสมบัติของกาวร้อนเนี่ยคือมันทำให้แผลมันแห้งเร็วนะครับปิดให้มันสนิทเลยครับเพราะว่าผมกะว่าตัดอีกสักทิ้งไว้สักวันเนี่ยผมก็จะออกไปลุยฝนเลยนะครับ หัวใจหลักของการทำต้นไม้ในช่วงหน้าฝนนะครับเราต้องทำแผลให้มันแห้งทำให้สะอาดนะครับที่สำคัญนะครับคือต้องให้แผลมันแห้งนะครับพอแผลมันแห้งเนี้ยโดนฝนมันก็โดนฝนอะไรได้ปกตินะครับ ผมถึงบอกว่าคลิปเนี้ยผมมีเคล็ดลับนิดนึงอยากจะมาแนะนำก็คือไอ้กาวร้อนนี่เองนะแผลมันแห้งนะครับพอมันแผลมันแห้งเนี่ย มันโดนฝนเนี่ยยังไงมันก็ไม่เน่านะโอเคครับเดี๋ยวผมมาตัดต่อเลย ช่วงเราตัดไปเนี่ยดัดกิ่งไว้ก็ได้นะครับ แล้วเนี่ยยิ่งเป็นช่วงหน้าฝนช่วงนี้เห็นไหมถ้าเพื่อนๆได้ยินเสียงฝนนะเนี่ยผมตัดเสร็จอะไรเนี่ยแล้วเดี๋ยวผมใช้น้ำเนี่ยฉีดพวกน้ำยางพวกเนี้ยเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวผมใช้น้ำฉีดพวกยางพวกเนี้ย ฉีดน้ำยางแห้งเลยนะฉีดสัก 2-3 รอบนะครับ เนี่ย รอบแรกให้ยางมันแห้งไปเพราะเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งยางใหม่มันก็จะออกมาเพียงแต่ว่ารอบ2เนี่ยยางมันก็จะเหลือน้อยละเราก็ฉีด แบบเนี้ยพอยางมันแห้งปุ๊บผมถึงใช้กาวร้อนทานะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมแต่งกิ่งอีกแป๊บหนึ่ง ค่อยตัดนะครับเนี่ยเราไม่ต้องรีบแล้วเราค่อยๆมาเล็งนะครับเวลาตัดทดเนี่ยให้ดูที่กิ่งตานะครับเพียงแต่ว่าลักษณะของจุดราชินีพันดอกนี่ครับเขากิ่งของเขาเนี่ยมันจะเป็นข้อถี่นะครับคำว่าข้อถี่เนี่ยครับก็คือตาตรงนี้มันจะถี่ๆนะครับซึ่งไอ้เงี้ยมันเป็นลักษณะของไม้ที่ดีครับมันดียังไงครับมันทำให้แบบกิ่งใหม่ที่แตกมากิ่งมันจะแตกเยอะนั่นเองนะครับ ผมถึงบอกว่าคนเขาถึงนิยมเอาราชินีพันดอกกิ่งตอนเนี่ยมาทำเพราะว่ากิ่งมันแตกดีนะครับ เพื่อนๆสังเกตดูนะเดี๋ยวผมจะอาจจะมีแปะภาพให้ดูด้วยนะครับราชินีพันดอกเวลาพุ่มเขาแตกเวลาไม้เขาโตเวลาไม้เขาเต็มฟอร์มเนี่ยโอ้โหไม้มันสวยอลังการมากเลยนะว่าคลิปนี้เดี๋ยวผมต้องรีบๆทำหน่อยละ ฟ้าร้องมาหนักมากเลย ผมว่าฝั่งนี้เริ่มได้แล้วครับเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นอีกแป๊บนึง เนี่ยผมว่าหลักๆก็ประมาณเนี่ยด้านนี้อาจจะสูงไปนิดนึงเดี๋ยวตัดด้านนี้หน่อย คลิปนี้ก็มาทำแข่งกับฝนครับ นอกจากแข่งกับฝนผมก็ต้องแข่งกับเวลาเพราะเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งผมก็ต้องกลับไปทำงานประจำผมแล้วนะครับ คลิปนี้เลยว่าจะมาตัดให้เพื่อนๆดูแบบเร็วๆนะเนี่ยผมว่ารวมๆก็ประมาณเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูอีกด้านหนึ่งนะครับ เนี่ย ด้านเนี่ยผมว่าโอ้เนี่ยสวยแล้วครับเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวให้ดูอีกด้านหนึ่ง นี่ครับ สำคัญกิ่งเมนผมชอบให้ตั้งตรงๆครับเห็นไหมดูเนี่ยอันนี้คือกิ่งเมนของผมเห็นไหมเห็นไหม กิ่งเมนผมชอบตั้งตรงๆนะครับเนี่ย แล้วต้นนี้คราวที่แล้วผมเข้าลวดไว้ด้วยครับอย่างเงี้ยทำงานสบายครับจะดัดให้กิ่งเข้าไปทางไหนก็ไปได้หมดนั่นแหละครับ เนี่ยผมก็ตัดเรียบร้อยแล้ว เนี่ยเพียงแต่ว่าคลิปเนี้ยรอบเนี้ยครับผมมีเทคนิคอย่างหนึ่งที่มาบอกเพื่อนๆนะครับก็คือการใช้กาวร้อนนั่นเองนะครับ เพราะถ้ามันเป็นฤดูอื่นนะครับผมไม่ค่อยสนใจบางทีผมไม่ต้องทายาอะไรด้วยซ้ำนะครับเพียงแต่ว่าช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงหน้าฝนเนี่ยครับ พอหน้าฝนนะครับนอกจากพัดพาประโยชน์ที่เป็นธาตุไนโตรเจนนะครับมันก็ยังพัดพาเชื้อโรคต่างๆที่อยู่ในอากาศหาต้นไม้ของเราด้วยนะครับโอ้ฟ้าร้องฮึ่มๆมาแล้วครับเนี่ยเดี๋ยวผมฉีดน้ำเนี่ย อันนี้ผมฉีดน้ำรอบที่2แล้วครับเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวผมทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งเนี่ย แล้วเดี๋ยวผมก็จะใช้ทาด้วยกาวร้อนนะครับ เรารากเนี่ยผมก็เปิดรากดูแล้วครับ ซึ่งรากมันโอเคนะตั้งแต่คราวที่แล้วที่ผมจัดนะเพราะคราวที่แล้วเนี่ยผมจัด ไอ้ต้นนี้ผมทำให้มันเป็นสไตล์แบบเขาเรียกว่าเป็นสไตล์พวกบอนไซนะครับรากเนี่ยไม่ค่อยได้เป๊ะมากครับให้ดูธรรมชาติธรรมชาตินะครับสไตล์บอนไซเนี่ย เดี๋ยวรอบนี้ผมว่าผมไม่รอให้มันแห้งแล้วพอดีว่าฝนกำลังจะตกครับ เดี๋ยวผมใช้กระดาษทิชชู่ซับน้ำซับยางเลยเพื่อความชัวร์ครับ ซับเบาๆนะครับอย่าไปกดแรงมากครับเดี๋ยวมันช้ำไอ้ชวนชมเนี่ย บทมันจะเน่ามันก็เน่าง่ายนะครับทำอะไรบางทีทำอะไรแรงๆไปมันก็เน่านะครับ ยิ่งถ้าเป็นต้นไม้ที่เรารักเนี่ย ควรทนุถนอมหน่อยครับ ถามว่ามันทนทานไหมมันก็ทนนะครับแม้กระทั่งเวลาเราตัดเนี่ยครับถึงให้ใช้มีดคมๆนะครับตัดชั่วเดียวให้ขาดนะครับ เพราะถ้าไปย้ำๆมากเหมือนเฉือนหมูเนี่ยครับมันจะทำให้กิ่งมันช้ำนะครับพอมันช้ำเนี่ยมันเน่าได้เลยนะครับซับเสร็จละ แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ผมทากาวร้อนเลยพระเอกของผมกาวร้อน20 บาทหยอดเลยครับ ถ้าเป็นไปได้เวลาหยอดนี้อย่าให้ไปโดนตามันก็ดีนะครับเพราะว่าตาตรงนี้แหละมันจะทำให้กิ่งมันแตกออกมาใหม่นะครับ เรียบร้อยแล้วครับหยอดกาวร้อนไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย แล้วเดี๋ยวที่เหลือเนี่ยครับผมว่าเอาเก็บเข้าร่มนะครับ ไปเก็บเข้าร่มเนี่ยครับถ้ามันเป็นไปได้นะครับเก็บเข้าร่มก็ได้ครับที่มันไม่โดนฝนเพียงแต่ว่า คือที่มันมีหลังคานะครับแต่สุดท้ายเพื่อให้มันมีแสงส่องแดดส่องอะไรอันนี้ได้ยิ่งดีนะครับเพื่อนๆแล้วเนี่ยครับฮึมๆมาแล้วครับเนี่ยคลิปนี้ผมถึงต้องรีบทำนิดนึงนะครับขั้นตอนการตัดและการทำแผลนะครับเป็นไงครับเพื่อนๆมันก็ดูดีขึ้นนะผมว่าครับมันก็เป็นเทคนิคและวิธีการที่ผมมาแนะนำว่าเวลาเราจะตัดทดชวนชมในช่วงหน้าฝนนะครับเราควรต้องทำยังไงนะครับ แล้วยิ่งช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนนะครับการทำแผลการดูแลแผลเนี่ยอันนี้สำคัญที่สุดแล้วทำไงก็ได้ครับให้แผลมันแห้งทำให้แผลมันสะอาดนะครับป้องกันไม่ให้มันติดเชื้อนั่นเองนะครับพอแผลมันสะอาดพอแผลมันแห้งเนี่ยแล้วเดี๋ยวถึงเวลาต้นไม้มันก็ฟื้นกลับมาต้นไม้เนี่ยมาตัดทดในช่วงหน้าฝนเนี่ยผมถึงบอกว่าผมชอบตัดทดชวนชมในช่วงหน้าฝนนะครับเพราะว่าตัดทดชวนชมหน้าฝนอ่ะเวลาไม้มันฟื้นอ่ะใบใหม่มันแตกมาแล้วมันโดนฝนเนี่ยโอ้โหแป๊บเดียวแค่นั้นอ่ะไม้มันฟื้นเร็วมากนะครับเพียงแต่ว่าช่วงหน้าฝนเนี่ยครับ อันตรายถูกไหมมันก็มีประโยชน์ของมันนั่นเองนะครับเพื่อน ผมถึงบอกว่าตัดทดได้ทุกช่วงทุกหน้าฤดูกาลนั่นแหละครับแต่ละฤดูกาลมันก็มีเทคนิคและวิธีการแตกต่างกันไปนั่นเองนะครับโอเคครับเพื่อนๆ คลิปเนี้ยผมว่าผมไว้จบประมาณเท่านี้นะครับเหมือนเดิมครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่ว่าผมจะได้หาเนื้อหาและสาระดีๆเลยมาฝากเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ